สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วังเขียวของเรานะคะ ปีนี้อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมพบปะรับน้องเหมือนปีก่อนๆ แต่ไม่ต้องเสียใจไป วันนี้พี่ๆจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับวิทยาลัยของเรา การปรับตัวและการใช้ชีวิตในรั้ววิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลา หรือวังเขียวของเรานั่นเองค่ะ น้องๆเคยกังวลกับการปรับตัวและใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยกันไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ความรับผิดชอบ และการปรับตัวเข้าสังคมใหม่ๆที่เรายังไม่คุ้นชิน และแน่นอนค่ะ น้องๆหลายคนอาจจะเกิดคำถามมากมาย ที่ไม่รู้ว่าจะไปถามใครดี วันนี้พี่ๆมีคำตอบทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน มาให้น้องๆได้ฟัง และนำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตในรั้ววิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ จะมีคำตอบอะไรรอพวกเราอยู่บ้าง ไปฟังกันเลย น้องๆหลายคนอาจจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย และข่าวความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดยะลา แต่พี่ๆอยากจะบอกว่าที่นี่น่าอยู่และสงบมาก ผู้คนน่ารักและใจดี ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ เรียนไม่หนักเลยค่ะน้องๆ คาบว่างเยอะมาก ปลายเทอมมีลงชุมชนที่สตูลด้วย สนุกสุดๆไปเลย จริงๆ ปีหนึ่งเป็นการเรียนปรับพื้นฐาน เพื่อที่จะนำไปต่อยอดสู่วิชาการพยาบาลในชั้นปีต่อๆไปที่สูงขึ้น ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป พี่ๆเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆแน่นอนค่ะ เพื่อนๆน่ารักมาก แรกๆอาจจะยังไม่ค่อยชินกัน แต่ด้วยกิจกรรมและการใช้ชีวิตอยู่ในหอพักและห้องเรียนของเรา ก็จะทำให้เรารู้จักและสามารถเรียนรู้ปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้เองค่ะ ทั้งเพื่อนไทยพุทธและมุสลิมกันเลย ที่นี่เป็นสังคมพหุวัฒนธรรม หลากหลายเชื้อชาติและต่างศาสนา มีทั้งไทยพุทธและมุสลิม แต่น้องๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ เราต้องยอมรับและเคารพความแตกต่างของกันและกัน ให้เกียรติเพื่อนๆ และเพื่อนๆก็จะให้เกียรติเราเช่นกันค่ะ ที่นี่อยู่กันแบบครอบครัว ช่วยเหลือและแบ่งปันกัน เพื่อนๆและรุ่นพี่น่ารัก รวมไปถึงอาจารย์ที่คอยสอดส่องดูแลเอาใจใส่พวกเรา ไม่แบ่งแยกศาสนา ทุกคนรักกัน อบอุ่นมากๆเลยค่ะ การเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยค่ะน้องๆ มีรถตุ๊กๆไว้คอยใช้บริการหน้าวิทยาลัยของเราเลย แบคนขับน่ารัก เป็นกันเอง ขับขี่ก็ปลอดภัย สบายใจเรื่องอุบัติเหตุได้เลยค่ะ ในเรื่องของอาหารนั้นสำหรับน้องๆภาคอีสาน พี่ๆว่ามันก็แตกต่างจากบ้านเราเอามากๆ แรกๆอาจจะกินยังไม่ค่อยได้ แต่อยู่ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มชินกันเอง อาหารเช้าและเที่ยงนั้น เราจะกินที่โรงอาหารของวิทยาลัย ราคาก็ย่อมเยาอยู่ที่ 20-30 บาท ประหยัดงบในกระเป๋าสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนอาหารเย็นนั้นจะมีมาขายที่หน้าหอพักของเรา หรือน้องๆจะสั่งพี่ฟู้ดแพนด้าให้เข้ามาส่งที่วิทยาลัยก็ได้ สามารถรับอาหารได้จนถึง 2 ทุ่มเลยค่ะ ในส่วนการเรียนของแต่ละชั้นปีนั้น ปี 1 อย่างที่บอกไปเลยนะคะน้องๆ ส่วนมากจะเป็นการเรียนปรับพื้นฐาน เพื่อที่จะต่อยอดไปสู่วิชาการพยาบาลในปีที่สูงขึ้น อ่านหนังสือกันไปพลางๆ คาบว่างมีเยอะมาก ให้เราได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เรียนไม่หนักเลยค่ะน้องๆ ในปี 2 นั้น จะเป็นปีที่เริ่มต้นเข้าสู่วิชาการพยาบาลอย่างเต็มตัว เนื้อหาก็จะยากกว่าเดิมขึ้นมานิดนึง เดินทางมาถึงครึ่งทางของวิชาชีพพยาบาลแล้ว มีหมวกใบน้อยๆสีขาว ที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ และหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น มีการลงชุมชน ตลอดจนขึ้นวอร์ดฝึกปฏิบัติกับคนไข้จริงๆกันเลยทีเดียว น่าตื่นเต้นกันไหมคะน้องๆ ในส่วนของปี 3 นั้น จะมีทั้งเรียนภาคทฤษฎี และภาคขึ้นฝึกปฏิบัติบนวอร์ดกับผู้ป่วยจริงๆ มีการเรียนวิจัยทางการพยาบาล และขึ้นวอร์ดเช้าบ่ายดึกกันยาวๆ 8 เดือนไปเลยค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว น้องๆอย่าเพิ่งกังวลกันไปเลยนะคะ พี่ๆหลายคนผ่านกันมาได้ เราเองก็ต้องผ่านไปได้เช่นกันค่ะ และปี 4 นั้น ปีสุดท้ายของการเป็นนักศึกษาพยาบาล จะมีทั้งการขึ้นฝึกบนวอร์ดผู้ป่วยจริง และลงชุมชนกันยาวๆ 2 เดือนที่สตูลกันค่ะ พี่ๆหลายคนรีวิวมาว่า สนุกแล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย เป็นปีสุดท้ายของการได้พบปะกับเพื่อนๆ และเตรียมตัวโบยบินออกจากรัง เพื่อที่จะเข้าไปสู่การเป็นพยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มตัวกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ หลังจากที่ได้ฟังไป หายกังวลกันบ้างไหม ที่นี่ปลอดภัย เพื่อนๆและรุ่นพี่น่ารัก มีอาจารย์ที่ใจดี และคอยให้คำปรึกษาต่างๆกับพวกเรา พี่ๆเชื่อว่าน้องๆต้องปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ในรั้ววังเขียวของเราได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะน้องๆ